You are listening to Rhythm Podcast Podcast ที่เชื่อในจังหวะของชีวิต
ศิลธุเก้าเก้า
งานศิลปะดีๆ ที่ฟังจบแล้วต้องสาธุเก้าเก้า
สวัสดีครับศิลธุเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ งานศิลปะดีๆ ที่ฟังจบแล้วต้องสาธุเก้าเก้าค่ะ
อ่าผมจิมมี่เป็น Art Director ครับ
แววค่ะ Motion Graphic Designer
ก็เข้ามาสู่ อี พี ที่ห้าแล้ว
ใช
หลัง่จากที่เราเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย
เราสมองไหลกันมาตั้งนาน
เหน็ดเหนื่อยกันมาตั้งนานแล้วทำไมไมค์กูเป็นแบบนี้วะ
เอาตีกับไมค์นะ
ตีกับไมค์
อันนี้ขอขอตีกับไมค์แป๊บหนึ่งนะ ก็คือไม่ตัดออกเลยนะ ตัดเข้าไปเลย เพื่อความเรียว
อ่ะจับไว้ก่อนก็คือ อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกัน
เรื่อง นั่นสิเรื่องอะไร
อ่าเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราสองคนมากก็คือเรื่องกราฟิกดีไซน์
อ่า ใช่ ใช่ เพราะว่าพวกเราก็ยังเป็น graphic design กันอยู่เนาะอ่า
อืมแล้วแบบ อี พี ที่ผ่านมาเราไม่พูดถึงมันเลย
เราเราพูดหลายเรื่องมากแต่ว่า ไม่มีเรื่องไหนที่เกี่ยวแบบว่าเกี่ยวกับกราฟิกจ๋าๆเลย
อืมก็เลยแบบเอ้ย อี พี นี้เรามาเล่ากันหน่อยแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้าเขาเราที่สุดหรือไม่ก็แบบเราเล่าน่าจะแบบไม่สมองไหลไปกับมัน
ใช่ ก็คือแบบว่ามีความเป็นตัวเรามากที่สุด อ่ะ
ถูกอืมก็เลยแบบเอ้ยจะหยิบเรื่องไหนมาเล่าดีก็เลยมาเป็นเรื่องของโลโก้นั่นเอง
โดยตอนแรกอะเราคิดไว้กันว่าเราสองคนนะด้วยความแบบว่าอยากจะพูด ก็เลยหยิบมาละเก้าโลโก้แบบว่าความเป็นมา
อืม ช่ำ
ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ แต่พอมาทำสคริปต์แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนแบบทำ thesis สองเล่มอะ
ๆอืมคือแบบอะไรที่มันเป็นรวมรวมเก้าอย่างหรือเก้าเรื่องอะมันแบบเยอะเนาะ
มันเยอะมากเพราะว่าแต่ละอันมันมีที่มาที่ไป
เหมือน เหมือนตอน อี พี จี บี อ่ะแบบสมองไหลมากอ่ะ
สุด
อืมก็เลยแบบเอ้ยหรือหรือเราปรับมาเป็นหยิบมาเล่าเรื่องหนึ่งดีกว่าไหม
ๆอืม
ที่แบบมี story เยอะๆอะไรแบบนี้ก็เลยมาจบที่โลโก้นาซา
ใช่ อ่า จริง ใช่
<laughs>
จริงๆ คือจิมมี่พูดตลอดว่าอยากใส่เสื้อนาซ่าแต่ว่าไม่มีโอกาสใส่สักที
ถูกเพราะแบบ
ก็เลยกลายแบบว่าอ่ะเอาโลโก้นาซ่าละกันเพราะว่าอยากใส่เสื้อนาซ่า
ใช่เพราะว่าแบบมันมีไอ้เรื่อง washing machine อะ
อ่า
แล้วแบบตอนตอนถ่ายก็ไม่นึกว่าว่าแบบจะใส่ดีไหมเพราะว่ามันเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกี่ยวกับการการเวลา
อ่า อ่า
เออแล้วแบบพอพอมาเห็นเสื้อนี้อ่ะแบบลูกนี้กูใส่ดีกว่า
เพราะว่ามันก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่
อืมก็เลยแบบสนองสนองนี้ตัวเองละกันเออ
คือมันอยากทำ มันอยากใส่ อยากสนองนิดอ่ะ
อ่ะแต่แต่ความชอบมันก็เรื่องหนึ่งอะแต่ว่าเรารู้สึกโลโก้นาซา
อ่า
ถ้าพูดถึง NASA เราก็จะนึกถึงแบบหน่วยงานที่เป็นแบบทำเรื่องอวกาศเนาะแบบมีความมีความล้ำมีความไฮเทคเพราะอย่างล่าสุด
ใช่
NASA ก็เพิ่งปล่อยปล่อยจรวดแล้วก็สามารถลงจอดได้ด้วยตัวเองอืมเป็นแบบตะเกียบ
มีแมลงวันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ไม่มีมีแต่ไลกา
อ๋อ เรื่องขำก็คืออันนี้ขอนอกเรื่อง
<laughs> เออ
สัตว์ตัวแรกที่ขึ้นไป นี่นั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าแมลงวัน
เออหรือหรือหรือแบบแมลงวันมันอยู่ในยานหรือเปล่าวะ
จริงๆหรือจริงๆในแมลงวันอยู่ในวะใช่เข้าไปพร้อมกันเลยนะพร้อมหมาหมา
หมาหมาไลก้า
หมาไลก้า
เออหรือถ้าผู้ชมรู้ก็คอมเมนต์มาได้
ใช่เรามาคอมเมนต์ดูนะว่าจริงๆอ่ะแมลงหรือจริงๆเป็นแมลงวันหรือที่เรารู้มาอาจจะผิดก็ได้
<laughs> อ่ะก่อน
ก็จะ
ก่อนจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้มาพูดถึงแบบที่มาของการทำ
อ่า
แบรนดิ้ง NASA ดีกว่า
อืม
เวลาเราเห็นโลโก้ NASA เราก็จะเห็นอยู่สองแบบเนาะก็จะเป็นแบบโลโก้กลมๆอ่ะซึ่งคนเขาเรียกว่า meatball
อ่า
กับอีกอันก็จะเป็นตัวอักษรที่แบบดู modern หน่อยก็คือตัว worm ตัวหนอนอย่างแบบในเสื้อนี้
อ่าเป็นแบบนี้ก็คือเป็นตัวอักษรเป็นไทโปอ่ะ
เออ ใช่ใช่ เออซึ่งทั้งสองโลโก้นี้เนี่ยมันมีที่มาแล้วก็มันสร้าง Impact กับโลกนี้เยอะเหมือนกันก็เลยแบบเป็นเหตุผลที่เอามาหยิบมาเล่านอกจากความชอบแล้ว
อ่า อ่ามันมีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ชอบอย่างเดียว
ถูก เอออ่ะก็คือเล่าเล่าเริ่มต้นที่มาของ NASA ก่อนเนาะ NASA เป็นหน่วยงานอวกาศอันหนึ่งที่แต่ก่อนนะอเมริกายังไม่มีแบบแผนที่จะขยายไปเรื่องของการเดินทางไปอวกาศ
อ่ะ
อืมมันก็จะมีหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาการบินแห่งชาติอืมซึ่งภารกิจหลักก็คือก็เป็นเรื่องอากาศอะแต่ว่าไม่ได้มี mission หรือว่าวิสัยทัศน์ที่ไปถึงอวกาศเออจนกระทั่งแบบหน่วยงานนี้ก็ยุบไปแล้วก็ตั้งเป็นนาซาขึ้นมา
อ๋อ
อืมคือมีภารกิจแบบสำรวจอวกาศเพราะว่าโลกนี้มันก็สำรวจได้ไม่หมดแต่เราก็อยากลองแบบทดลอง
คือเราอยากออกนอกกรอบ <laughs> เราอยากไปข้างนอกมากอยู่แต่ในโลกแล้ว
ใช่ คือจุด จุดมุ่งหมายก็คือพามนุษย์ไปอวกาศ
อ่า
อืมก็เลยเป็นที่มาขององค์กรนี้ ส่วนโลโก้แรกเริ่มเดิมทีมันก็มีความ feel เป็นแบบหน่วยงานกระทรวงอ่ะแบบเป็นสัญลักษณ์วงกลมแล้วก็มีสีน้ำเงินมีมีรูปดวงดาวสีเหลืองแล้วก็แบบมีเส้นยานอวกาศรอบ
อ่า ก็สื่อตรงเลยนะว่าแบบว่าอวกาศอะ
ๆ ใช่แล้วแบบ ปัญหาของหน่วยงานราชการหรือว่าแบบโลโก้อื่นๆนะคือพอมันมี detail เยอะอะแล้วยุคนั้นเทคโนโลยีมันก็ไม่ได้ทันสมัยเท่ายุคนี้เนาะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการการเอามาใช้ในงานพิมพ์หรือแบบ
อืม
การทำให้โลโก้มันเล็กลงอะคือมันจะมองเห็น detail ยากมากเออ
ก็คือ detail หลายอันมันได้หายไปเพราะว่าแบบว่าด้วยการย่อขนาดไซส์ลงมาเนาะแล้วว่าสมัยนั้นอ่ะก็ไม่ได้มีปริ้นดีแบบเท่านี้แหละเวลาทำอะไรอ่ะ
ใช่ อืม ใช่หรือแบบเวลาทำ ตรายางแบบเนี้ยมันก็ต้องแบบแกะสลักใช่ปะพอแบบโลโก้มันเล็กมากๆมันก็ต้องแกะยากอะ
อืม แกะยากขึ้น
เออนั่นแหละมันก็เลยเป็น pain point ว่า NASA ก็เลยอยากทำ โลโก้อีกเวอร์ชันหนึ่งคือคือโลโก้เดิมก็ใช้อยู่แหละแต่ว่าอยากมีโลโก้อีกอันหนึ่งที่ใช้แบบไม่เป็นทางการใช้แบบ จะเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ในแบบหนังสือราชการอ่ะใช้แบบ
คือใช้กันเอง feel นั้น
เออใช้กันเองหรือ feel แบบไม่ได้ทางการขนาดนั้นอืมก็เลยลองออกแบบทีนี้เนี่ยการออกแบบมันก็ไม่ได้ออกแบบใหม่นะแต่ว่าลดทอน
อืม
detail มันลง ลดทอนจากอันเดิมนั่นแหละแล้วก็มาทำให้มันมันเหลือแค่ตัว วงกลมน้ำเงินแล้วก็มีแค่คำว่านาซา
อืม อันนี้วงไอ้โลโก้เนี้ยคนน่าจะเห็นบ่อยเนาะ
ใช่ใช่เห็นเห็นบ่อยมากเพราะว่าคือทุกวันนี้มันก็ยังใช้อยู่แหละ
เออ ยังใช้กันอยู่
เออแต่ว่า ไอ้ปัญหาโลโก้นี้มันก็มีปัญหาอยู่นะคือต่อให้ ลดทอน detail มันแล้วอ่ะมันก็ยัง ใช้งานยากอยู่ดีในในเวอร์ชั่นที่แบบ ถ้าจะใช้ให้มันเล็กลงอ่ะ
อืม
อืมก็เลย
มันก็ยังมีความเยอะอยู่นิดนึง
อืมแล้วบวกกับตอนนั้นนะนาซาก็เข้าร่วมโครงการหนึ่งหลังจากที่แบบ เปิดตัวองค์กรแล้วใช่ปะอีกสิบหกปีต่อมาก็เข้า เข้าร่วมโครงการหนึ่งในชื่อว่า National Endowment of the Arts คือมันเป็น องค์กรอิสระของรัฐบาลที่แบบจะสนับสนุนวงการศิลปะวงการการออกแบบอืมแล้วนาซาก็ได้โครงได้ทุนจากโครงการนี้ก็เลยแบบ ลองจ้างดีไซเนอร์ให้มาออกแบบเวอร์ชั่นที่แบบทันสมัยหรือแบบใช้งานได้หลากหลาย
อ่า จ้างผู้เชี่ยวชาญโดยตรงมาออกแบบ
ถูกแล้ว
ก็คือพวกเรา
ไม่ใช่เรายังเรายังเป็นตัวเล็กๆอยู่
<laughs> ไม่ใช่ เรายังเป็นตัวเล็กๆมินิ
<laughs> เออก็คือ
อ่ะ
ปรากฏว่า NASA ก็เริ่มหาบริษัทที่แบบรับจ้างออกแบบเนาะก็ไปเจอ บริษัทหนึ่งความน่าสนใจคือ บริษัทนี้มีพนักงานแค่สามคน
เอาเรียกบริษัทได้เอาสามคนอ่ะ
คุณคุณไหม
<laughs> คุณคุณแม่
<laughs> คุณคุณไหมเหมือนแบบเราสองคนแบบเนี้ยเออ
ก็มีกันแค่เนี้ย
เออ feel แบบพนักงานเล็กออฟฟิศเล็กๆเออ
เล็กๆออฟฟิศเล็กๆแบบมินิมอล
อืม
อ่ะเข้าเรื่อง
เออก็คือบริษัทชื่อว่า Dan and Blackburn
อืม
อันนี้เดี๋ยวย่อว่าเป็น ดี แอนด์ บี ละกัน
อืม
อืมก็เลยจ้างด้วยความที่ยุคนั้นน่ะงาน art สไตล์ modern มาแรงมากอืมในยุคปีแบบหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกอ่ะ
อืม
อืมอย่างเช่นแบบอ่ะถ้าถ้าเทียบก็โลโก้โอลิมปิกปีของที่โตเกียว
อ๋อของโตเกียวเนาะ
เออมันก็จะมีความ modern คือยุคนั้นแบบคนฮิต modern มากแบบเรียบหรูมินิมอล
ใช่ก็เหมือนยุคนี้ที่กลับมาฮิตอีกรอบนึง
ใช่คือคือมันเป็นวัฏจักรอ่ะ
จริงพวกงานกราฟิกหรืองานแบบอะไรพวกเนี้ยมันแบบว่าเป็นการที่แบบรีกลับมาเหมือนยุค วาย ทู เค อย่างเงี้ยที่แบบว่ากลับมาฮิตอีกครั้งอ่ะมันแบบกลับมาคิดฮิตใหม่ได้ตลอดเสมออ่ะเออ
อืม แล้วแบบพอ ดี แอนด์ บี ได้รับ brief แล้วก็โจทย์เนาะก็ไปออกแบบจนมาเป็นเวอร์ชันนี้
อ่าอยู่ตรง
เออ
อกของจิมมี่ของเรานั่นเองภูมิใจมาก
<laughs> จะแซวเยอะ <laughs> เออแล้วแบบ คอนเซปต์ที่เขาที่ ดี แอนด์ บี เล่าอ่ะก็คือเป็นความแบบทันสมัยล้ำยุคเนาะเพราะว่ายุคนั้นมีความ modern แล้วก็เรื่องอวกาศเป็นเรื่องที่แบบคนสนใจเยอะมากอืมเพราะว่าทั้งแบบส่งส่งยานอวกาศขึ้นนอกโลกได้สำเร็จอะไรแบบเนี้ย
<laughs> มันเป็นอะไรใหม่ๆในสมัยนั้นด้วยแหละอืม
อืมแล้วแบบความความแหวกแนวของโลโก้นี้คือมันเป็นแค่แบบตัวอักษรอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็ใช้สีแดงด้วย
อืม
สงสัยไหมว่าทำไมต้องเป็นสีแดง
อ่ะทำไมต้องเป็นสีแอสีแดงสีแดงเฉยเลยสีแดงอ่ะ
<laughs> คือคือ ดี แอนด์ บี อ่ะเล่าว่ามันมันสื่อถึงความสะอาดแล้วก็ความก้าวหน้าแล้วก็ต่อให้มองนอกโลกก็ยังเห็น
อ่า อ่าเขามีกิมมิกเล่นนะเพราะว่าสีแดงมันเห็นได้ชัดด้วยเนาะ
ใช่ พูดถึงในเชิงหลักการอ่ะสีแดงมันเป็นสีที่คลื่นความยาวสีที่ยาวสุด
อืม
ทำให้คนแบบมองไกลๆก็ยังเห็นแบบเสื้อไอเน็ตแบบเนี้ย
แบบเสื้อแนทตอนเนี้ยคือแนทแดงแบบเห็นตั้งแต่ร้อยเมตรอ่ะ
เออ <laughs> เอออินเสิร์ตได้
<laughs> เดี๋ยวแปะรูปแปะ
เออมองไกลๆยังเห็นอ่ะ
อืม
มันมันก็เลยเป็นมันก็เลยเป็นหลักการของไฟจราจรด้วย
อ๋อไม่เป็นหลักการเดียวกันเนาะ
ใช่เพราะว่าสีแดงเราเห็นได้ไกลสุด
อืม
อืมแต่ว่าพอเอามาเสนอบอร์ดที่ประชุมอ่ะเสียงแตกเป็นสองฝ่าย
อ่า
เออมันก็จะมีฝั่งที่แบบชอบมากกับแบบมันดูประหลาดจังวะเออนึกออกปะคือคือด้วยความที่เป็นองค์กรอ่ะมันก็พนักงานหรือว่าแบบผู้บริหารส่วนมากก็มีอายุเยอะหน่อย
ก็คือหลายเจนนั่นเอง
อืมฝ่ายแบบ
feel แบบว่า
เป็นเจน
boomer กับ Gen Z อะไรแบบนี้
เออ <laughs> แบบตีกันว่าแบบเอ้ยฉันชอบโลโก้นี้แต่
อ่า
อีกฝั่งก็แบบไม่ชอบอืมจนแบบผู้บริหารก็โทรโทรหา
อ่า
ดี แอนด์ บี เลยอะว่าแบบเอ้ยทำไมออกแบบมาแบบนี้วะอืมแบบมันดูประหลาดดูไม่ make sense
อืม
เออแล้วคำหนึ่งก็คือสีแดงไม่ make sense เลยทั้งทั้งที่ หน่วยงานแบบ แล้ว ดี แอนด์ บี ก็ถามกลับว่าไม่ make sense ยังไง
อ่า
ไม่ make sense เพราะว่าอวกาศไม่มีสีแดงควรเป็นสีน้ำเงินสิ เออ <laughs> แล้ว
อ๋อ
ดี แอนด์ บี ก็ตอบกลับว่าแต่อวกาศมันเป็นสีดำนะครับ
จริงแต่จริงนะอวกาศแบบว่าเราไม่ได้แน่ชัดว่าอวกาศต้องเป็นสีอะไรอะแบบสีดำหรือสีน้ำเงินอะ
อืม เออแล้วแบบ
มัน อยู่กับแสงอะ
แล้วการประชุมมันก็จบลงใช่ปะแล้วอีก
อ่ะ
สัปดาห์อีกสักพักต่อมาจนถึงแบบในที่ประชุมก็ยอมยอมที่จะใช้โลโก้นี้อืม
แต่ชอบที่ ดี แอนด์ บี ตอบมากอะแบบว่า อวกาศคือสีดำปะ
ใช่
ใช่เพราะมันคือแสงสีคือการตกกระทบของแสงอะ
อืม
เพราะในเมื่ออวกาศมันไม่ได้มีแสงอะเข้าใจ feel ใช่ไหมมันก็คือสีดำ
ใช่มัน เออ นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของโลโก้นาซาและความ
<laughs> อ่า
ว้าวที่แบบกูชอบมากก็เลยเอามาเล่าคือ คู่มือกราฟิกของการไอเนี้ยปกติเราก็จะรู้จักในชื่อ ซี ไอ เนาะ
ใช่ใช่ก็คือถ้าแบบว่าพวกกราฟิกกันเองจะแบบรู้จักในชื่อของคำว่า ซี ไอ แต่ว่ามันจะมีชื่อเต็มอยู่นะเดี๋ยวเราขึ้นให้
อืม เออมันคือ graphic manual อ่ะอืมมันคือคู่มือการใช้
อืม การใช้ branding
แบรนด์ที่ นักออกแบบใช้เพื่อให้แบบคนออกแบบหรือว่าคนอื่นๆปฏิบัติตาม
ใช่ใช่แบบว่าเอาไปใช้ต่อคือแบบว่าห้ามทำแบบนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างอะอะไรประมาณนี้
อืมซึ่งความว้าวก็คือยุคนั้นไม่มียังไม่มีคอมพิวเตอร์ที่แบบวาดโลโก้ได้อะก็ต้องวาดมือหมดเลย
วาดด้วยมือแต่เก่งนะวาดด้วยมือเราแบบเป๊ะแล้วสวยขนาดเนี้ย
อืมก็เลยเป็น ที่มาของคู่มือการใช้แบรนดิ้ง NASA ที่
อ่า
ดี แอนด์ บี ออกแบบวาดด้วยมือทั้งหมดเก้าบท อืม
เก่งมากขอยอมรับก็คือตอนไปอ่านดูแบบโอ้โห
เก่งเนาะ อืม
คือเป็นปึกอะ
แล้วแบบละเอียดมากอ่ะ
ละเอียดมาก โดยเดี๋ยวเราจะมาสรุป เออ จะมาสรุปให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างเนาะว่าเขาสรุปไว้ว่าอะไรห้ามหรือไม่ให้ใช้ทั้งเก้าบท ก็คืออันแรกก็คือการใช้โลโก้หรือ
อืม
branding ก็คือหลักการง่ายๆคือว่าโลโก้อันเนี้ยเปลี่ยนสีอะไรได้บ้างห้ามใช้ที่ไหนหรืออะไรต้องเป็นสีอะไรสีอะไรเท่านั้น โดยหลักการของโลโก้อะเขาจะมีสรุปมาแล้วไว้ว่ามีสีแดงสีขาวสีดำสีน้ำเงินใช้ได้แค่นี้นะแต่สีอื่นห้ามใช้นะมันเป็นเรื่องสำคัญของโลโก้อะเนาะ
อืม อืม ใช่หรือแบบห้ามห้ามดัดแปลงโลโก้หรือแบบใส่
ใช่
drop shadow ใส่ stroke ก็ห้ามอะไรแบบเนี้ย
ก็ห้ามอะไรมันเป็นอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับโลโก้ที่เขาถือว่าห้ามกัน
อืม
ต่อมาคือตัวที่สองนะคะก็คือ เราอาจจะเห็นชื่อชื่อเออออกชื่อเห็นปะแบบว่าเป็นนาซาแล้วต่อมาจะเป็นชื่อย่อหนูหน่วยงานต่างๆในนาซาคือองค์กรเล็กๆต่อมาในนาซามันจะมีตำแหน่งใช่ไหมจะเป็นโลโก้นาซาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นชื่อย่อลงมา
ชื่อ เออ อืม อืม
สามคือแบบของจดหมายคือจดหมายมันก็จะมีแบบของมันแล้วก็ pattern ว่าต้องวางแบบไหนอะไรแบบไหน
อืมเป็น feel แบบหัวจดหมายของหนังสืออะอืม
ใช่เป็น อ่าเป็นหัวของจดหมายแล้วต่อมาก็คือแบบฟอร์มก็คล้ายๆกันว่าเป็นฟอร์มของ NASA ว่าต้องเป็นยังไงยังไงแล้วอะไรวางตรงไหน
อืมแล้วแล้วคือประเด็นเนี่ยบทนี้เนี่ย กวนตีนมากมันเขียน
ทำไม
มีแค่หน้าเดียวแล้วบอกว่าเดี๋ยวดีไซน์เพิ่มทีหลัง
ก็คือแบบก็รีบไงก็เอาแค่นี้ไปก่อน
เออรีบเออเอาแค่นี้ไปก่อน
อ่า ต่อมาบทที่ห้าคือการใช้ออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์
อืม
เพราะว่าเหมือนที่จิมมี่พูดว่าอันแรกอ่ะสองอันแรกอ่ะคือมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสิ่งพิมพ์เนาะว่าแบบว่าพอพิมพ์พิมพ์ออกมาแล้วมันแบบว่าไม่ได้รายละเอียดเยอะขึ้น มันก็เลยแบบว่าเขียนบทนี้ขึ้นมาเพื่อแนวทางเป็นการแก้ปัญหาการไกด์การวางว่าต้องวางตรงไหนหรือว่าพิมพ์ในอันนี้ต้องไปใช้ตรงไหนหรือว่าใส่ยังไงอะไรแบบว่าเป็น
อืม
guideline ละกันสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ต่ออ่ะประมาณนี้
อืม เออเพราะว่า แบรนดิ้ง โลโก้มันไม่ได้แบบมีแค่เรื่องโลโก้ด้วยนะเพราะว่าบท่นี้เนี่ยมันพูดถึงวิธีการถ่ายภาพหรือแบบ
ใช อ่า
mood and tone ของกราฟิกหรือภาพถ่ายด้วย
อ่า คือแบบว่าให้กราฟิกที่จะใช้ต่อเอาไปใช้ได้แล้วต้องใช้ในกฎแบบนี้นะเอออะไรประมาณนี้ละกัน
อืม อืม
แล้วต่อมาอันที่หกก็ยังเป็นป้ายแบบป้ายห้องแลบป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ แบบว่าป้ายหน้าห้องอะว่า อ่ะต้องใช้อะไรหรืออะไรยังไงประมาณไหน
อืม
แล้วต่อมาคือชื่อหน่วยงานข้อมูลต่างๆบนเครื่องบิน เอ้ยเขาจะใช้คำว่าเครื่องบินไม่ได้คือยานพาหนะ
ยานพาหนะ เออ
คือหรือว่าจรวดอะใช้คำว่าจรวดเนาะแบบว่า
เออ เออจรวดกระสวยอวกาศยานอวกาศเออ
ใช่แบบว่าติดโลโก้เนี่ยต้องติดยังไงติดตรงไหนถึงจะสวยหรือว่าต้องใช้อะไร แล้วต่อมาก็คือแบบว่าเกียรติบัตรถ้วยรางวัลอ่ะ เราเป็นนักบินเราก็ต้องมีเกียรติบัตรอยู่แล้ว
อืม
จะใช้ยังไงเกียรติบัตร แล้วก็อันสุดท้ายเป็นบทที่เก้าคือแผ่นพับแผ่นป้ายหรือชุดยูนิฟอร์มว่าชุดยูนิฟอร์มต้องเป็นยังไงชุดยูนิฟอร์มของ
อืม
NASA เนาะว่าต้องมีอะไรบ้างต้องใส่โลโก้อะไรหรือรูปลักษณ์เป็นยังไง
ใช่ แล้วแบบพอพอเห็นแบบเนี้ยมันเท่มากอะ
ใช่
แบบชุดชุดนาซาที่แบบมีอันเนี้ย
จิมมี่ก็เลยซื้ออันนี้มาไงก็เลยมาใส่
ถูกเป็นคอลเลกชันของ เอช แอนด์เอ็ม
ใช่ เพราะว่า
น่าจะหมดแล้วมั้งอืม
อืม ชอบแหละ <laughs> แต่ว่าพูดถึงโลโก้มันสวยจริงนะมินิมอลแล้วดูทันสมัยด้วย
<laughs> ใช่คือคือจะบอกว่าเป็นความล้ำยุคแล้วก็มาก่อนการก็ได้อะเพราะว่าทันทีที่ไอไอโลโก้นี้เสร็จอะคนก็ชอบฝั่งประชาชนชอบมากเลยนะแล้วก็ดีไซเนอร์ก็ชอบด้วยคือที่ผ่านมาไอโลโก้
อืม อ่า
meatball น่ะโลโก้กลมๆอะดีไซเนอร์ไม่ชอบเลยเออแล้วแบบพอพอเดียนบีมาช่วยออกแบบแล้วก็แบบทำอะประชาชนชอบมาก
ด้วยความที่มันแบบว่าอันเก่ามันจะมีความแบบทางการราชการปะแล้วพออันใหม่มันดูแบบว่าเข้าถึงง่ายอะในความรู้สึกนะอืม
อืม ใช่แต่ว่าประชาชนชอบใช่ปะแต่ว่าในองค์กรพนักงานก็แตกออกเป็นสองฝ่ายละ
อ่า อ่า
คือผู้บริหารก็เสียงแตก
อ่า
พนักงานก็เสียงแตกคือส่วนมากก็จะแบ่งแบ่งได้ชัดเจนแหละคือพนักงานแบบพนักงานรุ่นใหม่กับพนักงานแบบ
อ่า อยู่มานานแล้วอืม
อาวุโสหน่อยเอออยู่มานานแล้วก็จะแบบไม่ชอบ
ก็ feel แบบว่าคนเก่าก็ยังติดภาพลักษณ์เก่าๆแบบติดทางการแหละเนาะด้วยความแบบ เกิดเติบโตมาแต่ละยุคแต่ละสมัยมันไม่เหมือนกันเนาะอืม
อืม ซึ่งโลโก้นี้เนี่ยมันก็มีชื่อเล่นของมันด้วยนะว่า
อ่าชื่อว่าอะไร
ว่า worm logo คือตัวหนอนเพราะว่า
อ๋อ
คนยุคนั้นมองว่ามันดูประหลาดดูแบบยึกยึกยือยือ
มันยึกยึกยือยือเนาะ
เออมันแบบแล้วตัว A มันทำไมมันไม่มีขีดวะอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเพราะตัว A มันต้องมีขีดแต่ว่าตัว A ตรงเนี้ยมันแบบว่า A แต่ว่าไม่มีขีดตรงกลางอ่ะ
อืมส่วน meatball ก็ตามตามชื่อเลยคือมันดูกลมๆแล้วก็ meatball มันเป็นอาหารที่แบบใครๆก็ชอบ
อ่า
เออ
แต่จริงๆเขาคงสื่อแบบว่านอกโลกแหละ <laughs> เป็นอุกกาบาตเปล่าตอนแรกจะแต่งตัวเป็นอุกกาบาตคู่กับจิมมี่นะแต่แบบหาชุดไม่ทัน
อืม <laughs> เออก็เป็นแบบนี้ไป เออแล้วแบบพอเอามาใช้อ่ะปรากฏว่า NASA เองก็มีปัญหาแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาที่โลโก้นะคือมีปัญหาในองค์กรเองก็คือมีข่าวฉาวหรือแบบคนเริ่ม
อืม
hype เรื่องอวกาศน้อยลง
อ่า
อืมแล้วก็องค์กรก็ซบเซาลงเรื่อยๆอ่ะแล้วแบบ
อ่า
เรื่องกระสวยก็มีปัญหาอืมทีนี้เนี่ยผู้บริหารใหม่ก็เลยแบบว่าจะกู้ศรัทธาหรือแบบทำไงให้คนกลับมาสนใจอวกาศอีกครั้งหนึ่งดี
ก็เลยเอาโลโก้มีดบอลมาใช้เนาะ
ใช่ก็เลยแบบปรึกษาที่ปรึกษาว่าแบบเอ้ยทำไงดีวะที่ปรึกษาก็เลยบอกเอา meatball กลับมาใช้สิเอาความคลาสสิกเอาความรุ่งเรืองที่เคยมี
อืม
กลับมาให้มัน
ให้มันให้มันมากลับมาอีกครั้งให้มารุ่งเรืองอีกครั้งแล้วกันเนาะ
มาอีกครั้ง อืมแล้วคือยุคนั้นน่ะยุคยุคเรโทรกลับมา
อ่า
บวกกับยุค modern มันก็ซบเซาลงด้วย
มันซบเซาลง
อืมอย่างที่บอกคือมันเป็นงาน art มันเป็นวัฏจักรอะ
คือแบบแบบเดี๋ยวอันนี้มาเดี๋ยวอันนี้กลับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กลับเดี๋ยวอันนี้ก็ขึ้นมาแบบว่ามันวนเวียนอยู่แบบเนี้ยตลอดอืม
อืมจนแบบโลโก้ตัวหนอนอ่ะมันใช้ถึงแค่ปีหนึ่งเก้าเก้าสองเองอ่ะ
อืม
เออแล้วแบบอีกไม่กี่ปีต่อมาปีสองพันหกนาซาก็เลยแบบออกคู่มือกราฟิกเวอร์ชั่นใหม่
อ่า
แต่ว่าเขียนเขียนไว้เลยว่าแบบไอ้โลโก้ worm type อ่ะก็ยังใช้ได้อยู่แต่จะไม่ได้ใช้ในแบบ official แล้วอืมก็ยังแบบห้ามใช้ไปเลยอ่ะจะใช้ได้ก็คือแค่แบบการค้าหรือว่าต้องได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้น อืมซึ่งเราก็จะเห็นมรดกตกทอดที่มันหลงเหลืออยู่อย่างแบบโลโก้ไอตัวเนี้ยอยู่บนอวกาศ
อวกาศอืม
คือ คือที่ไม่เปลี่ยนเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้
ใครจะไปเอามา
<laughs> เออ
แล้วพูดถึงโลโก้ตัวหนอนเนี่ยมาพูดถึงในมุมแฟชั่นบ้าง
อืม
ก็คือเหมือนที่เสื้อที่จิมมี่ใส่โดยโลโก้ตัวหนอนนะเหมือนแบบจะตายลงไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าแฟชั่นก็เริ่มกลับมาบูมด้วยกระแสแบบเรโทรกับ modern อะมันกลับมาแหละแล้วก็จะได้เห็นว่าแบบว่าหลายแบรนด์ที่จะไป
อืม
collab กับนาซาไม่ว่าจะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนจิมมี่ใช่ป่ะแล้วก็หลายๆแบรนด์คือได้ออกลิขสิทธิ์เป็นแบรนด์เอา worm มาใช้ใน
โลโก้เออ
โลโก้เนาะ มันจะมีเสื้อผ้าหลายแบรนด์มากที่เอามาใช้แล้วดูเก๋ดูเท่
อืมถ้าถ้าแบบใครที่ชอบสายแฟชั่นนะจะ สังเกตได้ว่ายุคหนึ่งอ่ะหลายแบรนด์ collab กับ NASA เยอะ
ใช่
อืม
แบบว่าเอามาใช้จริงๆพอมาอยู่ในเสื้อผ้าแม่งเท่นะรู้สึกว่าแบบมันเก๋อะมันแบบว่าไม่ได้เยอะหรือไม่ได้อะไรมากอะ
อืม มันดูแบบล้ำสมัยมันเท่อะเออ
ใช่ใช่ มันดูเท่อะถ้าพูดตรงๆคือมันเท่เลย
อืมด้วยความที่แบบในแฟชั่นมันก็บูมมากเนาะแบบ
อืม
หลายแบรนด์ collab เยอะอ่ะอืม
ใช่เอามาใช้เยอะเนาะ
จนแบบนาซาก็เลยเออเออยอมใช้ยอมเอากลับมาใช้ก็ได้
ด้วยความมันเป็นภาพจำแหละเพราะว่าแบบพอมาใช้เยอะทุกคนเห็นน่ะแบบว่าเสื้อปักนี้ก็เอาโลโก้นาซ่านี้มาใช้เสื้อแบรนด์นี้ก็เอาโลโก้ละเอ้ยโลโก้นาซ่านี้มาใช้มันก็เลยว่ากลายเป็นว่าคนก็เกิดภาพจำว่าโลโก้นี้คือโลโก้นาซ่าก็เลยกลายแบบว่าอ่ะพอยังไงมันก็ดังแล้วก็เอามาใช้ใหม่ละกัน
อืม เออซึ่งเอามาใช้ครั้งแรกก็คือยานไม่ไม่ยานสิจรวด
จรวดอ่ะ
จรวดของ SpaceX ที่ชื่อ Falcon ไนน์
อืม
ซึ่งหน้าที่ของจรวดอ่ะคือ จะจะเรียกว่าไงอ่ะคือต้องพูดถึงโครงสร้างของการส่งขึ้นไปดวงจันทร์ก่อน มันจะมีจรวดที่ตัวส่งใช่ปะแล้วก็มีมีโมดูลมีใช่
อ่า ใช่ใช่ มันแบบว่ามันจะปล่อยทิ้งออกมาปล่อยทิ้งออกมาแล้วก็เหลือตัวที่เขาอยากส่งขึ้นไปอ่ะขึ้นไปเออ
เออเออ ใช่ใช่อืมน่าไอ Falcon ไนน์อะมันคือ stage แรกของการส่งขึ้น
อ่า อ่า
อืมซึ่ง Falcon ไนน์เป็นของ SpaceX เพราะว่า NASA ไม่ NASA หลังๆไม่ค่อยผลิตจรวดเองละ
อ่า
อืมจะจ้างเอกชนแบบรับสัมปทานเอา
รับรับนอกเอาให้นอกทำ
เออให้นอกทำก็จะเห็นแบบมี Boeing มี SpaceX อะไรแบบนี้ของอีลอนมัสอืมเจ้าของทวิต
อ่า เจ้าของทวิตเตอร์
อืมเลิกซะนะ
<laughs> ไม่เจ้าของ X ไม่ใช่ทวิตเตอร์
อ๋อเออเอ็ก หยุดหยุดสักทีนะ
<laughs> สักที
เอาบอทแขกลงด้วยอืม <laughs> เออก็เลยแบบเอากลับมาใช้คืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือแบบอยากเอาความรุ่งเรืองในอดีตกลับมาใช้ด้วยแหละอืมเพราะว่านอกจากจรวด
อ่า อืม
Falcon ไนน์แล้วอะ NASA ก็ยังมีโครงการอีกอันหนึงก็คือจะส่งมนุษย์ขึ้นดวงจันทร์อีกครั้ง
อ่าก็คือจะส่งพาเราขึ้นดวงจันทร์อีกครั้งหรือจริงๆเป็นไอ้นี่แมลงวัน
อืม <laughs> เป็นไลกา
อ๋อแล้วจริงๆมีขึ้นไปเหรอ
เออ อืม
เอาแมลงวันไปด้วยเปล่าหรือเอาไรก้าไป
อืม <laughs>
ไลก้าตัวที่สอง
เออ <laughs>
โอเค
อืมก็เลยนั่นแหละเป็นเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องโลโก้แล้วก็อวกาศแต่แต่สุดท้ายนะ
โลโก้เนาะ อวกาศ
<laughs> นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้
โอ้
เฮ้ย
ย พูดถึงใคร
เออเพราะนาซาไปดวงจันทร์ไม่ได้ไปกับเขาเออ
โอ้ ย ใครก็ได้ตัดเน็ตจะมีที
<laughs>
ใครก็ได้ตัดเน็ตที โอเคนาซ่าก็พากลับมาไม่ได้อืมจริง
เออ เออเรื่องราวเรื่องราวของโลโก้ก็จบลงเท่านี้เนาะ
ใช
แต่ว่าหลักๆที่มันแบบน่าสนใจคือด้วยความที่งานอาร์ตอ่ะมันมีความเป็นวัฏจักร
่ ใช่ ก็เหมือนที่อยากจะที่ที่เราพูดไปนะแบบว่า พอตอนแรกอ่ะ อันนี้บูมบูมเสร็จปุ๊บ อันนี้ drop แล้วอันนี้บูมขึ้นมาใหม่
อืม
แล้วกลับกลายเป็นว่าอันเก่าดันบูมขึ้นมาอีก เหมือนแบบอยู่ดีๆ วาย ทู เค ก็มา
อืม
อยู่ดีๆ ทั้งที่แบบว่าทั้งแต่ตั้งแต่ สองพัน อยู่ดีก็กลับมาบูมเฉย มันเป็นวัฏจักรที่แบบว่าวนเวียนอยู่อย่างนี้ในงานศิลปะละกันอืม
อืมเพราะว่ามันก็ <chuckles> เอาใหม่
<laughs>
เพราะว่ามันก็ มันไม่เชิงว่าตันเนาะ มัน
อืม
มันเรียกว่าต่อยอดแล้วก็ทำให้งานอาร์ตมันแบบมีความ create สร้างสรรค์มากขึ้นไปอีก
ใช่
ไม่แน่มันก็อาจจะมีแบบมีเทรนด์ใหม่หรือสไตล์ใหม่ไปเลย
สไตล์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
อืม
มันเปลี่ยนไปตามยุคแหละแบบเทรนด์มันก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็ up ยอดต่อยอดมันขึ้นไปเพื่อจะแบบว่าให้มันดูเข้ากับยุคสมัยในยุคยุคนั้น
อืม
พูดอย่างนี้ละกัน
อืม
อืม
ฟังเรื่องราวแล้วเป็นไงมั่ง
ก็
สมองไหล <chuckles>
สมองไหลแต่ก็ภูมิใจที่เพื่อนได้ทำในสิ่งที่เพื่อนชอบ
complete มาก แล้วแบบ
<laughs>
ตื่นเต้นอ่ะ เพราะว่า
อ่า
เอาตรง อี พี นี้เป็น อี พี ที่แบบรีบมาก
จริงแบบ อ่า อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะพวกเราทั้งสองคนขออภัยด้วย
อืมต้องขออภัยด้วย เพราะว่า นอนน้อย
นอนน้อยกันทั้งคู่เลย
ถูกอืม
อาจจะแบบว่าพูดงงๆสับสนบ้างถึงถึงจะอาจจะเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะพูดงงมากขึ้น
อืม
<laughs> ก็เลยแบบอ่ะ
อืมก็ประมาณนี้ถ้า
ก็ประมาณนี้
ถ้าชอบเรื่องราวก็คอมเมนต์กันมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ ใช่
หรือแบบอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับงานศิลปะหรืออะไรก็ตามที่แบบรู้สึกว่าฟังจบแล้วต้องแบบพิมพ์สาธุเก้าเก้าอ่ะ
ใช่ก็เม้นกันได้เนาะ
ก็แบบ คอมเมนต์มาได้แล้วก็พิมพ์สาธุเก้าเก้ามาด้วย
อืม
ผมกับแววก็ไปกันก่อนไปนอนต่อ
ไปกันต่อ ขอขอขออนุญาตไปนอนนะคะ เพราะไม่ไหวแล้ว
<chuckles> โอเค ก็ขอบคุณมากครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย